สวัสดีจ้าพี่น้อง พี่น้อง มื้อนี้พามาเลาะ เริ่มแล้ว ของจัดคริสต์มาส พี่น้องก็มาเฮ็ดดีๆ ต้นนั่น sapin เนาะ ต้นสนนะ หมากสนพี่น้อง อ้าว อันนี้พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ซานตาคลอสเนาะพี่น้อง <laughs> เตรียมของขวัญเด้อเจ้า พ่อใหญ่ซานตาคลอส ก็คือยิ้มงามแท้ อารมณ์ดีตลอดแต่ซานตาคลอสนี่ แจกของขวัญคน เป็นเทศกาลที่ซื้อของขวัญให้กันพี่น้องจ้า เริ่มละ มาเลาะของขวัญให้ลูกให้เต้าแล้ว เอ้ย นี่คืองามแท้ ที่ได้จัดอยู่กับเมลานี มาน้องต้องแน่งพี่น้อง พ่อหมอแค่แม่ ม้ามีเขาก็มีพี่น้อง เคยเห็นว่าม้ามีเขา มาเที่ยวห้าง เดี๋ยวพาหมู่เจ้ามาเลาะอันนี้ก่อน เลาะเบิ่งของคริสต์มาส แรงก่อนคริสต์มาสพี่น้อง Sapin de Noël มากับพี่หาน พี่หานหยุดงาน มันหยุดวันศุกร์ วันนะพี่น้อง เอาบรรยากาศ พี่พ่อ กุ๊กกู ไปเอาน้ำองุ่นเน่าพ่อ หม่องนี้ไม่ใช่ที่ของเรา <laughs> เอายาสระผมบ่ โอ้ย น้ำหอม ไป เอามาบัวเด้อบ่า ไปพี่น้อง เพีย แม่นเนี่ย ของดีอยู่นี่ ของดีอยู่นี่ ป๊าด เท่าไหร่นี่ เอาเป็นลังเลย บ่แพงพี่น้อง บ่แพงเด้ ของแซ่บบ่แพงเด้อพี่น้อง แต่ว่าไปฮอดบ้านเฮาน่ะกินบ่ได้แต่แพง นี่หม่องข่อย หม่องข่อย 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 เอ๊ะ นี่ ขวดนี้เท่าไหร่ ไปเอารุ่นแกลลอนนะ ของขวัญเนาะเอง จะอะไรพ่อไปใส่ ไปที่นี่ที่นี่เลยเรา มีทุกรุ่นทุกแบบ พี่ไม้ พี่ไม้ มา พี่ไม้ พี่ไม้เอาแบบใดฮะ ต้องเอาแบบขวดใหญ่ให้พี่ไม้ เดี๋ยวไปเบิ่งสีขาว พี่ไม้ต้องเอาแบบขวดแบบจัมโบ้นะพี่น้อง เพื่อนละตีเรากินซุมื้อ <laughs> เรากินอยู่ร้านอาหาร <laughs> นี่รุ่นนี้ของพี่ไม้ ปื๊ด พี่ไม้ รุ่นอ้วนๆ นี่ <laughs> ปื๊ด เอาไปจะขวดแบกเนาะ คักขนาด ว่ามุมข่อย เดี๋ยวข่อยหลบมุมก่อน นี่รุ่นนี่ รุ่นแกลลอนนี่ ป๊าด ไทยนะพี่น้อง แต่ว่าบ่มีอันรุ่นอันนั้นนะ รุ่นเดียวเอานะ รุ่นเดียวเอา กด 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 แล้วสีใส่ปาก <laughs> <laughs> เอาอีกแล้ว พามาเบิ่งมุมเก่าอีกแล้วพี่น้อง <laughs> พี่หาน <coughs> เอาอีกแล้ว ลาวก็เรียกให้ข่อยตามเดิมแหละพี่หาน <laughs> จัดไปพ่อ ข่อยสิเป็นหนูเอง <laughs> หนูลอง <laughs> งามเนาะพี่น้อง ออนซอน ออนซอนนำข่อยบ่ พุ้นน่ะ ไผว่าสิหนีจากฝรั่งเศสได้ คันน้ำองุ่นเน่าหลายปานนี้แหม ทั้งว่าสิมาไล่ข่อยหนีจากฝรั่งเศสแท้ <laughs> พุ้นน่ะพี่น้อง เอเล่อยู่ โอ้ย บกบ่ได้ก็มาเติมอันนั้นเนาะ หนีบ่ได้พี่น้อง หนีบ่ได้ คันมันสิหลายสิงามปานนี้ พี่น้อง หอยอ้วนต้วนเต็นๆ เนาะ สิโบเนาะ เออ ล่ะน้อง มาเบิ่งเหล้าขาวฝรั่ง ว่ามัน 40 หรือ 50 นี่ เอาบ่จักขวด น้ำใสใจจริงพี่น้อง ใสติ๊งๆ เลยนี่ น้ำใสใจจริง เอาไปดองหน่อย โสมดีดีนี่ อันนี้ 50 บ่พี่น้อง 50 ดีกรีเด้ บ่แม่นนะ อันนี้เฮ็ดจากน้ำอ้อยเนาะ บ่แม่น 40 เด้ 50 อันนี้ 55 ดีกรีเด้ พูนน่ะพี่น้อง ผู้ใดเอาขวดใดสั่งข่อยมาเด้อ ข่อยสิแบกไปให้ กลับไทยนี่ เอาน้ำองุ่นเน่าแล้วมาเอาแตงตุ่มพี่น้อง มาเด้อ มาเอาแตงตุ่ม อันนี้แตงตุ่มนะคะ มาจากสเปน concombre noir อันนี้อะโวกา มาโกโด ที่แล้วแต่มาโกโดนี่ เอาแตงตุ่มก่อนจักหน่วย เอาแตงบ่ตุ่มพร้อม อันนี้แตงไม่ตุ่ม แตงฝรั่งเศสนะ แตงฝรั่งเศสสียาวใหญ่ แตงสเปนมีตุ่ม มื้อนี้กะหล่ำฝรั่งพี่น้อง โพดโพบักม่วงบักแตง แต่หยาบหยาบ บ่กรอบ พามาเลาะเบิ่งบักโตมัด บักเขือเทศพี่น้อง แล้วค่อยเอาแตงตุ่มจะบางก่อนนะ สิพาไปเบิ่งเห็ด เห็นไป มาซื้อบักนาวพี่น้อง บักนาวมาจากประเทศบราซิลนะ บักนาวเขียว จ้าชะดี ต้องบีบ แม่ โลละ 3 ยูโร 89 เอาไปต้มน้ำกับน้ำผึ้ง เพราะว่าเป็น I love you ต้องมาซื้อบักนาว เอาจักโลหนึ่ง คำหน่วยที่ว่ามีน้ำหลายๆ ของบราซิลใหญ่นะ ว่าแม่นของไทยเลยนี่ บ่แพงปานใดเด้พี่น้อง เออ Cicatrice.
Ah, d'accord.
Tu peux changer, hein, chérie. นี่ Je pense c'est 1 kilo. มา มันบักส้มพี่น้อง เออ นี่หมากกีวี จอบเบิ่งเห็ดอีกแล้วพี่น้อง ฮะ C'est quoi ça? โอ้ เห็ดมันปูใหญ่พี่น้องจ๋า เออ ดอกว่าไง เห็ดมันปู อันนี้คือเห็ดนางรม อันนี้เห็ดนี่หยังนี่ เออ เห็ดญี่ปุ่น อันนี้แชมปิญองปารี เบิ่งนี่ คอลอเคแล โอ้ pied de mouton นี่ pied mouton พี่น้อง ไอ้ตีนแกะ เบิ่งเขาขายได้หมดเด้อนี่ อ๋อ เอาเห็ดเข็มทอง เห็ดเข็มทองก็มีด้วยแหละ มันทำไมเหี่ยวแท้ เห็ดเข็มทองพี่น้อง อันนี้รวมเห็ดผัด เออ มีซุแนว ข้าวโพด ข้าวโพดสองฝัก 2 ยูโร 49 เดี๋ยวค่อยไปเอาอันนั้นก่อน ค่อยจะไปเอา เดี๋ยวเอามากะหล่ำก่อน พ่อ tu prends ça pour moi, s'il te plaît? เอากะหล่ำไปไว้ je prends celui-là. อันนี้กะหล่ำมาจากฝรั่งเศสนะ กะหล่ำบ้านเฮาพี่น้อง เอาไปคั้นส้มเนาะ มันคือเหี่ยวแท้ล่ะฮะ พอดีละ เออ พอดีละ มันเหี่ยวแล้วไปคั้นส้มเลย เอ้า พ่อ อีวังปลาเพีย สีบง เหี่ยวเหี่ยว อันนี้ดอกผักกาด อันนี้กะหล่ำ Il y a ça aussi, chéri.
C'est un peu rouge, hein? C'est pour faire des salades, hein.
Ouais. Non.
Faire, hein?
Tu veux prendre ou pas?
Ouais, c'est pour toi si tu veux.
Non, c'est pas pour moi, je prends pas. Prends ça pour moi alors.
Non?
Ouais, tout chinois. ผักกาดขาวพี่น้อง อีวังปาเปียส มาจากประเทศเยอรมัน พี่ใหม่ มาจากบ้านเจ้า เอาอันนี้ก็เอา คุณน่ะ พนักงานตีถุงข่อย พนักงานตีก็มานะคะ พ่อเบิ่งดู ขายเป็นอัน 2 ยูโร 29 โอ้ย ข้อยก็เอาของใหญ่นั่นแหละ ของน้อยก็บ่เอาละ อันนี้สำหรับเฮ็ดซุป เฮ็ด faire la soupe โอ้ pot-au-feu มีหอมบ่ฮึ อันนี้เฮ็ดสำหรับซุปฝรั่ง Tu veux légumes, ma chérie?
C'est bon,
เออ อันนี้ endive endive ม่วง endive ม่วง เราต้องเอาผักอันนี้ไปกินก่อน endive ขมๆ Tu veux endive, ma chérie? เอาอันนี้ดีกว่า พ่อ tu peux prendre un sac, s'il te plaît? ใส่ขัวพี่น้อง ขัวนี่ดีดีเลย
Ça va, ça?
Ouais, un sac, merci mon cœur. On va voir fruits de mer. ไปหาอาหารทะเลป่ะพี่น้อง ไปดูอาหารทะเลด้วยกัน